สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดเนื้อเพลง แอ๊ด คาราบาว แต่งเพลงฆาตกรเต่างอย อ่านแล้วจุกอก เรียกเสียงฮือฮาจากโลกโซเชียล เมื่อเพจดาวแปดแฉกออกมาโพสต์ข้อความว่า โอ้โห พี่แอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ แต่งเพลงฆาตกรเต่างอย ร้องเพลง เล่นกีตาร์โชว์สด มอบให้ผู้การแต้มเป็นของขวัญปีใหม่ 2567 เนื้อเพลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่เชื่อไม่ควรลบหลู่ คุณจะรู้ไม่รู้ ตั้งใจหรือไร ถึงทำไป นำพญาเต่างอยที่ผู้คนเคารพกราบไหว้ มาล้อเลียนเป็นอะไร สองแง่สองง่าม อย่างหยาบโลน ถึงโดนไปทั่วหน้ากัน ยิ่งดันทุลังจะตายตกไปตามกัน มันขโมยหนูน้อย เอาไปปล่อยทิ้งไว้ราวป่า อย่างมีเจตนา เป็นลูกเรา เราจะทนได้ไหม สงสารน้องชมพู่ คงร้องไห้ จนกระทั่งขาดใจ มันทำไปเพื่ออะไร หลานในไส้ ไอ้มนุษย์ใจมาร เส้นผมบังภูเขา เจ้าฆาตกร จำนนด้วยหลักฐาน กราบขอบพระคุณ ท่านตุลาการ กรมตำรวจที่ทำลงความยุติธรรม ขอบพระคุณพี่เรวัต รองแต้ม และคุณหนุ่มกรรชัย ทนายเดชา หมอปลา ปู่มุนี พี่น้องสื่อมวลชน ที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เปิดโปงเจ้าฆาตกรเต่างอย เพื่อนผู้ต้องขัง ล้างกรงคอย เต่างอย ยังมีต่อในเรือนจำ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ